สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จริงๆเราอยากจะเล่นเกมอัศวินต่อแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเกมทำเค้กก่อนเพราะว่าเกมทำเค้กมันมีแจกของนะผม แจกหมวก หา หาไอ้นี่กัน อือ จริงๆเกมทำเค้กนี่เคยแจกตุ๊กตาแบบเป็นกระเป๋าข้างหลังเลยนะแต่ว่า ทำ quest เสร็จแล้วแต่ผมลืมไปรับนะผมก็เลยอดเลย แย่จัง อืม อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะ เพราะฉะนั้นมันจะ สลืมสลือหน่อยแต่ก็ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ตื่นตัวครับผม default อือกดแล้วว่าลืมแล้ว ไปเล่นเกมทำเค้กกัน เอาของ ไม่ได้เอาของต้องบอกว่าเอา quest มากกว่าเพราะว่า ของแจกประมาณตีสอง เอาหมดแล้วเหรอ น่าจะ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวขอดูในนี่กัน หมดแล้วเหรอ โอ้เหลืออีกตั้ง1,300ชิ้นไหมเหรอ น่าจะบั๊กนะครับผมขอดูก่อน มันแจกทุกวันวันละ100ชิ้นนะ น่าจะบั๊กนะหมอม โอเค น่าจะบั๊กนะ โอเค งั้นไว้กัน โอเค เปลี่ยนแผนนะผม เปลี่ยนแผน กลับไปแผนแรก เราจะไปเล่นเกมอัศวินกันนะผม เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน โอ้กำลังจะทำเค้กเลย โอเค เราไปเล่นอัศวินดีกว่า ขอตั้งค่าจอบ้าง เต็มจอ โอเค มาเนี้ย โอ้ โอเคมาแล้ว โอเค มันเข้าเกมยังไงกันนะ ผมต้องไปที่หน้าจอหลัก เฮ้ย เราไลฟ์สดยังวะ โอ้ไลฟ์แล้ว โอเค <laughs> นึกว่าพูดตั้งนานไม่ได้เปิดไลฟ์ ช่วงนี้เราเลอะเลือน เว้ยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจำแผนที่ผมบอกว่าผมจะทำคลิป edit ป่ะ ตัดต่อมาสค์ไรเดอร์ ตอนนี้ผมมีไอเดียแล้วว่ะ ผมไปเห็นคลิปหนึ่งอ่ะ เขาตัดต่อด้วยโปรแกรม PowerPoint อ่ะ แล้วผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจอ่ะ ขนาดเขาใช้ PowerPoint เขายังทำได้เลย <laughs> เราอยากลองทำบ้าง เดี๋ยวลองดู ดูทรงน่าจะใช้เวลาไม่นานแบบ PowerPoint ไม่ได้ทำใน PowerPoint จริงๆหรอกหมายถึงตัวผมคงทำในโปรแกรมธรรมดา แต่ว่า ไม่รู้ดิ ขนาด PowerPoint ยังทำได้อะ เราต้องทำได้สิวะ แต่ขอนี่กัน หน้าจอต้องมีแอนิเมชันถึงจะโหลด
Hold this position.
ขอตั้งค่าจอก่อนนะงั้น โอเค ช่วงนี้เกมนี้คนไทยเยอะมากเลย ด่าโคตรเก่งอะ <laughs> ด่าโคตรเก่งอะ คนไทยด่าโคตรเก่งเลยในเกมเนี้ย ด่าโคตรเก่งเลย ผมย้ำอีกทีแม่งด่าโคตรเก่งเลย แม่งด่าไม่หยุดเลย มันพิมพ์ทั้งเกมเลยอะ เกมเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เขาแจกฟรีด้วยแหละ หรืออาจจะเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน หัวแรกไม่เจอเลย หัวต่อมาเจอเลย เฮ้ยแต่เกมนี้หนุกดีนะ ยิ่งเล่นยิ่งหนุกดี แม่งฝีมือไม่มีอ่ะ วิ่งวิ่งไป ช่วยกันตีอ่ะ 3คนรุม1คนยังไงก็ได้อยู่ โอเค เรา เราไปเลยแล้วกันล่ะที่จริงอะผมทำคลิปไปด้วยแต่ว่า คง ทำแบบใช้คำว่า ทำเพื่อเป็น หลักฐานทางประวัติศาสตร์มากกว่า ไม่รู้ดิ หลังๆมานี้ผมอยากทำคลิปไอ้เนี่ยแบบเก็บช่วงที่เรา ชอบไว้อะแบบเป็น moment เฉยๆอะ แบบว่าตอนเล่นเกมนี้ครั้งแรกเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีอะ น่าจะดีเหมือนกันนะผมพูดอะไรวะ ผมเพิ่งตื่นอย่าถือสาผมเลย นอนไม่พอเลยครับผมนอนกี่โมงวะ นอนผมน่าจะนอนประมาณ4 ชั่วโมงนะแล้วก็ตื่น เซิร์ฟเวิร์ด โอ้ยเซิร์ฟนี้ อุ้ยเซิร์ฟนี้ ว่างเยอะ
The Raising of Askandir.
ขอ setting ก่อนนึกกัน Stop โอเคไม่มีอะไร ปลอดภัยปลอดภัย ว่าผมยังเดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่ นะ
The bridge is almost lost!
เดี๋ยวค่อยไป เปิดที่อ่านคอมเมนต์นะ อันนี้ผมใช้ค้อนใน
They have captured the entire bridge!
โลหอกดีกว่าของถนัด คลาสที่ผมยังไม่ได้เล่นเลยคือคลาสนักธนูนะ
For the Empire!
โอ้มัวแต่ระวังตัวข้างหน้าไม่ระวังทางซ้าย อันนี้เราจอยเข้ามากลางเกมเลยนะ ไม่ได้จอยมาตั้งแต่ต้นนะผม
They have overrun the city gates! Fall back!
โอ
Protect our city!
้
Do not allow them to destroy our victory column!
ช่อง นี้แม่งคีบเปลี่ยนอาวุธ <laughs> เปลี่ยนมั่ว แต่ช่องนี้ เอ้ยไม่ใช่ช่องนี้ เกมนี้นี่ skin ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะ แบบชุดกงชุดเกราะอย่างเงี้ย บางคลาสจะมีเยอะ แต่บางคลาสก็มีน้อยเหลือเกิน อย่างเช่นคลาสไม่ใช่คลาสแต่เป็นฝ่าย อย่างฝ่ายที่ผมเล่นอันเนี้ย skin เกราะมีนิดเดียวเอง โอ้ โอ้ ฝ่ายที่มีเกราะเยอะๆจะเป็นสีฟ้ากับสีแดงอะ เกราะเยอะมาก เกมนี้เนี่ย ฝีมือนี่ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่านะ เพราะว่าเคยเห็นคนคนหนึ่งเก่งมากเลยแบบ เก่งโคตรๆอะ บล็อกโคตรดีฟันโคตรดีถีบได้ด้วย คือถีบเก่งอะไรเก่งหมดเลย สุดท้ายก็โดนลุมตายอยู่ดี โอ้ เย็ดคนเดียวโซโล่เลย สุดยอด แหกปากเลย เป่าเลยเป่าบัฟ เอ้ย ชิดกันตรงนี้ ลุมเลยลุม ก็หันมาทางนี้อันนี้หักแล้ววะ อุ้ย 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 โอ้ เกมแม่งโคตรชุลมุนเลย จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมถนัดสายอะไรกันแน่เพราะผมเปลี่ยนสายโคตรบ่อย ไม่รู้จะถนัดอะไรระหว่างโล่หอกกับดาบธรรมดา อันนี้นี่ผมแต่งตัวละครให้เหมือน Battle Sister มากๆนะแบบผมขาวแล้วก็มี แผลบนหน้าอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเต็มหัวเพื่อนเลย ง้างมาเต็มข้อ อุ้ย โอ้ เอ้ยเฮ้ยมันอึดจังเลย หลบแบบนี้โอ้ย หลบไม่พ้น หลบไม่พ้น โอ้ยบล็อกผิด เวลามันถีบนี่เราสามารถแบบหลบได้นิดหน่อยเลยนะแบบกด แบบหลบแบบซ้ายๆขวาๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้หลบง่ายขนาดนั้นนะ โห เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ War Axe ใช้ขวานสงครามมาด้วย อย่าใช้ดาบใหญ่มากเลย Great Sword แต่ว่าผมยังไม่มีนะผมมีแค่ long sword เฉยๆ มีดาบยาวแต่ไม่มีแบบ ดาบบิ๊กเบิ้มอะไรยังไม่มี เป่า buff เลยเป่า buff เอ้ย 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 โอ้ ต่อยให้เสียจังหวะต่อยให้เสียจังหวะ
They nearly had me there.
อีก40 วิก็ชนะแล้ว เอ้ย โอ้ โอ้ไฟไหม้ตาย อีก30 วิชนะแล้ว เกมนี้ถ้าเกิดเราเหวี่ยงแล้วเราหันหน้าไปยิ่งหันหน้าเยอะมันจะยิ่งโดนหลายคนนะผม อุ้ย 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 อืม อืม เปิดที่อ่านคอมเมนต์ได้แล้ว ขอเปิดที่อ่านคอมเมนต์ก่อน เหยียดเคเกมแม่ง โคตรอุ้ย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 เลย
The raid on
ตั้งค่า